เอริก เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 โดยพูดถึงลุค ชอว์ไว้ว่า ดูเหมือนว่าลุค ชอว์เคยเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟมาแล้วตลอดชีวิต ซึ่งก่อนเกมในการปะทะกันในวันอังคาร ลุค ชอว์ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว 229 นัด โดยส่วนใหญ่จะเห็นเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือปีกซ้ายซะส่วนใหญ่ แต่เมื่อลิซานโดร มาร์ติเนสยังไม่พร้อมหลังจากเขาประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกที่กาตาร์กับอาร์เจนตินา อีกทั้งวิกตอร์ ลินเดเลิฟมีปัญหาอาการป่วย และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการป่วย ซึ่งเขาทำได้เพียงเป็นแค่ตัวสำรองอยู่ข้างสนาม ในครั้งนี้ เอริก เทนฮากได้ขอให้ลุค ชอว์จับคู่กับราฟาเอล วาราน เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและลงเล่นหลัง 4 คน หลังเกม ข้อมูลจากเว็บไซต์วูสกอร์ระบุว่า ลุค ชอว์สัมผัสบอลมากสุดถึง 118 ครั้ง มากที่สุดกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในสนาม และเข้าสกัดบอลได้ 3 ครั้ง ชนะการดวลอากาศทั้ง 3 ครั้ง และผ่านบอลสำเร็จมากกว่า 90% การเล่นของลุค ชอว์เป็นที่น่าประทับใจ และใช่ว่าเขาจะเล่นได้ในตำแหน่งปีกซ้าย หรือปีกขวาหรือสร้างโอกาสให้กับกองหน้าแต่เพียงอย่างเดียว แต่เขายังสามารถลงเล่นได้ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟได้อีกด้วย เอริก เทนฮากเชื่ออย่างนั้น โดยเอริก เทนฮากยังเล่าต่ออีกว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนลุค ชอว์เขาเข้ามาบอกกับผมว่า ดูสิ ผมสามารถลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟในเกมเจอกับเบิร์นลีย์ได้นะ แต่ผมก็เลือกใช้คาเซมิโร่ในการทำงานนั้น และในเกมนี้เขาได้ลงเล่นในตำแหน่งนั้น และเขาเล่นมันได้อย่างยอดเยี่ยม ราวกับว่าเขาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟมาแล้วหลายปี หากในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังข้างหน้า นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของเรามีอาการป่วยหรือได้รับบาดเจ็บ ทำให้เราเกิดความกังวลใจ แต่ผมก็ยังรู้สึกสบายใจที่ได้เห็นทั้งคาเซมิโร่และลุค ชอว์เล่นในตำแหน่งนี้ได้ในอนาคต หากมีความจำเป็น ข่าวต่อมา อัปเดตความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิซานโดร มาร์ติเนส ปรากฏตัวที่สนามซ้อมแคริงตันในวันรุ่งขึ้น หลังจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 ซึ่งเขาพลาดการลงเล่นไป 2 เกม คือเกมคาราบาวคัพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ 2-0 และเกมล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 แต่คาดว่าลิซานโด มาร์ติเนสจะติดโผรายชื่อ 11 ตัวจริงของทีม โดยเกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันที่สนามโมลินัวในวันที่ 31 ธันวาคม เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เก็บตกควันหลงหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-0 โดยคาเซมิโร่แสดงฟอร์มการเล่นออกมาเป็นที่น่าประทับใจ ถึงกะริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาทวิตข้อความกล่าวชมการจ่ายบอลอันเฉียบขาดของคาเซมิโร่ให้กับเฟร็ดทำประตูที่ 3 ในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งในตอนท้ายริโอ เฟอร์ดินานด์ได้เผยแพร่ภาพการดีใจของเขาสมัยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่กับภาพปัจจุบันที่คาเซมิโร่แสดงความดีใจออกมาเหมือนกับท่าดีใจของเขาในอดีต พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่า Love this guy Casemiro ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าฉันรักผู้ชายคนนี้คาเซมิโร่ ซึ่งต่อมาคาเซมิโร่ได้ออกมาตอบกลับความคิดเห็นว่า Thank you legend I am a honor ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าขอบคุณตำนาน ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ
หากทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิป สามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิม และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปให้ด้วย ขอบคุณนะครับ